ลูกเจ้ามึงมึงตายืนหนังคลิปอยู่นู้ ดุกดิกดุกดิก แกเดียวแกเดียวกับ แกเดียวกับ อว่านักครังหรือยังมีพี่น้องหน้าเท้าพี่แอนกว้างยาวแสนหนึ่งคือ สืบยศธา เราจะแปลเป็นภาษากลางครับนักครังยังมีเท้าผีแหนกว้างยาวแสนหนึ่งคืบสืบยศถา เมืองอ้างกวีนี่เดียประยับตามียาคาปูรากเป็นจากบัง เมืองห้างกวีรีหับประยับตามีหญ้าคาปูรากเป็นชากบัง
เอ๊ะถ้าลำบากไม่ต้องแผล
สูงพอดีหยิบพี่น้องเออพอหยิบติดทองอังกฤษสลับสีด้วยเนียง
เอ๊ะตีนชนะ
กำแพงรีมีให้ไว้ก็ดังประจอมวังราโช คนนี้และพี่น้องอ๋อชื่อว่าท้าวโคตรไว้ ไม่รู้เจ้าเมืองว่าลูกเครียดเหยียดผม มีเมียรักปักเจ้าอีแต่ละน้องนี่ดีทุกแห่งดีทุกแห่งดีทุกแห่งแดงทุก หนังตะแลงจมเจยกับปีได้เคยจี้หวยปีจี้หวยปีจี้หวยปีเอาลูกเอาแดงก็ไปแล้ว บดนางเมืองบดนางเมือง อ๋อนี่ว่าเขียบรูโบของแม่มึง อย่าปลอมขึ้นมาเหมือนปลายยาแถวหน้า อ๋อนี่ว่าเขียบรูโบเมียโกตัวตาวังรวยกอดินอยู่กินกันก้ามาไกลพอเติดคนดี ขนาดโดดมาแล้วมือยังไม่ลุด เราปลูกมันเตเจตนานิบิดา นี่เราปลูกมันเตเจตนาบิดา เจ้ายิ่งหาพวกนี้ไม่ปึง วาสนา
เย้
นี่เราพกเค้กละเมกได้ดอง
ใจห้องแหละกูใจให้มกเลยแม่ใจให้มกเลยกู
ใจแหมไงใจอยู่ข้างบนโล
ใจ
เอ๊ะถ้ากูด่าคนเป็นกูจะด่าให้เจ็บเลยอีบาทหลวงอีเปรต นี่ดีกูด่าคนไม่เป็น ก็ปักรูปนางเอกไม่จะปักรูปยักษ์ปักก็พลื้อไม่ปานนั้น
หาอะไรหลายอย่าง
แล้วค่อยหลักในหนังกูไปไหนแล้ว
อ๋อ ใครรักอะกูอยู่นี่อยู่
อย่างเลือก
ว่าแต่มึงวิ่งถุมบองอยู่มันยักษ์
ตัวเองว่าแต่เพื่อนวิ่งไม่ว่วงเกือก
กูไม่ว่างเกือกแต่กูพาแขลมากัน ช่วยห้ามกูกลับกัน
สาด
โอ้ย
ก้าไปเล่นไม่ดีไปตั้งให้ดีอันอย่าหลดหลง
อีหนุ่ยเอ้ยอีหนุ่ยมึงอย่าทำพันนี่นะลูกนะ แม่ส่งผ้าฮอบอยู่นี่ลูก
ว่าบอสไหม
ใช่
เกลือกูรูดกลางนึง
ว้าว
อ๋ออยู่ข้างหลังแล้ว
ย
นี่เราปลูกมันเตเจตนาบิดา เจ้ายิงอาบัวไม่เปล สรุป กูรู้แล้วทำไมหม้อหนวดติดยาว
ใช่อะ
มึงแล่แต่จะแบบซ้ำหน้าที่ไม่มีหยุดเลย อะไรมาอย่าได้แลกมา มันเก่งจริงๆมึงเลยแต่ ยัง นี่เราปลูกมันเจเจตนาบิดาเจ้ายิ่งหาพวนี่ไม่ปลื้ม วาสนา โอกาสนั้นจะก้อนปันไม่ถึงอยากซา ข้ามาปปราชาอยู่ที่หน้าบัลลังก์ เดี๋ยวมันตรอนมุกกันอยู่
หืม หืม
ก็ว่าบทแล้ว
มาเล่มั่งหมายจาลีอย่าปอมอย่าว่าโอ้หน้ากล้าตายบันมึงอย่าปอมคนอย่างอีแขตายเร็ว
หน้านี้ตายโหง
โอกาสนั้นจะข้อนรพันไปถึงยักษ์ยามรอพักหยุด ยักษ์นั้นไม่ใช่ลูกเกียด เล่นไม่เป็นเลยกูทับคอถมแต่ เอาน้ำมาแก้วเลยพวกนี้
ทำไร
กูตบหัวคลื่นเลยอย่าความ
โอ้มันลูกแมวเลย
มันเลยมันครึ่งข้างธรรมะทำแมงเล่นนั่งเล่นละครมันรู้จักบทบาทอินอินก็จะไม่อินนั่น
โลจัก
อิน
โลจัก
อินเข้าไปข้างในอินอะไร
อินแม่เยี่ยม
กูป้าลูกหมูออกระว่างเบลอแต่ โอกาสนั้นจะข้อนรพันไปถึงยักษ์
มองมอง
เห็นไหมแม่เจ้าเด็กเดียวหมายพองเลยไหมเห็นนะ ยามรอพักอยู่ที่กลางทางดงใหญ่ พันนี้
แต่ใส่ไม่เล่นเองอะ
เจ็บมันกูไหนนั่งกูจับคอถุมเลยแต่ ไม่มีติดวันไม่พุทธ โอกาสนั้นจะเอา ใครยายกล้องมาไว้ข้างหน้ากูแล้วอะ
เฮ้ย
โอ้คนแรกอยู่ปะเนี่ย ว่าเคยยายกล้องมาเร็วจังบ่เจ้
ตายจริง
โอกาสนั้นจะข้อนรพันไปถึงยักษ์
ข้าวเปียกติด
ยามรอพักอยู่ที่ข้างทางดงใหญ่ ข้าวหมากได้นางนองไหวแต่ทันใด ตัด หยุดสักเดียวใจหัวตาปูมันแทงวาน
ไอ้ยะ ปักในเล่นแล้ว
แหมมึงกัน
ไอ้ชาลีเคลียร์พึ่งทีเคลียร์พึ่งที
ไหนวัวไหน
วันนี้
อันน่ะว่าตาบูเมีย
แล้ววัวนัว
ไม่ต้องกูแทงเองกู
ไอ้ไร
ใส่เล่า
ไอ้ไรอะ
ไอ้ไร
ใช่
เอากล้องกู
อ๋อ ตายจริง
อ๋อ
เว้นผิดปกติใช่
นายนั่งเผาเผาตกใจของตัวเอง
ดี ดีที่ไม่ฟันหัวหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่แล้วเหรอเจ้าเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยว
วุ่นวายนี่จะมันไม่รูปนั่งกับเจ้าเมือง
เดี๋ยวข้อเวลาน้องแป๊บเดียว
ซอย
ลูกเศร้าเตียทื่อดับที ลูกเศร้าเตียทื่อดับที <laughs> ชาลีมึงช่วยเลี้ยวว่ากูที่ยังยังอยู่เลยมาของกู
แม่เอ้ยกูบ่มไม่นานสุกละมึง
เจ็บ
ตาย
แม่มเจ็บหัวใจห้องอันเบอร์มีจริงไอ้ชาลี
ก็มีแต่ใครว่าเนี่ยล้ามมา
ในดังเออนี่เล็กหลวนเนี่ยทิมข้างหลูหูเจ็บใจห้อง
มันปั่นเรือแกทิมมันละมันปั่นเรือ
เจ็บเลย
ทนไม่ได้ใช่ไหม
ทงไม่ได้แล้วเลย
ทนไม่ได้ก็ออกไป
อืมอยู่ว่าแม่มขี้กลานอดกูเลย ทนทนอีกไหม ลูกเสาเตียเขาดับคืน
กูเกลียดลูกเจ้าเตียนนะบอก แล้วนางเอกเขายืนแต่มั่งแต่จีบเขาอยู่คงตี <laughs> สอยแล้วเหรอเจ้าเมือง
นอนกินควันยักษ์
ไปบอกอ่ะปอมือ
<laughs> ข้าพเจ้ายักษ์ไฉแข็ง ข้าพเจ้ายักษ์ไฉแข็งข้าพเจ้ายักษ์ไฉแข็ง ข้าพเจ้ายักษ์ไฉแข็ง ครับใช่มาทำลีลาเหมือนข้าพเจ้ายักษ์ไฉแข็ง ได้เดินทางมาจากดินแดนหอระดี วันนี้ข้าพเจ้าเดินทางมามาสู่ขอฟ้าหญิงไหหยี
เฮ้ถ้าโหลมาค่อยเปรตนี่กูไม่มาหรอกนี่
โอ้หน่วยเอาหลงเออเออเออ
ช่วยกันช่วยกันเอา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 ลูกเอาอีนิ่มขี้เป็นลมบามูอยู่
เอาเอาลงเอาเอาเอาเลย
โอ้โหบามูบามูทีนี้ก็ไม่มีใครช่วยมึงหรอก
ใช่
ทีนี้แค่เพ่
<laughs> องค์มหาราชาจะว่าอย่างไรทำไมยกไหเยียกับข้าพเจ้าบ้านเนี้ยต้องราบคาบเป็นหน้ากลอง
ถูกต้องแล้วเหมือนอย่างที่ลูกพี่ของข้าพเจ้าว่า ถ้าองค์มหาราชาไม่ยกบ้านเมืองนี้ไม่ยกไหอีให้กับข้าพเจ้าให้กับลูกพี่ข้าพเจ้าบ้านเมืองนี้ต้องราบคาบเป็นหน้ากรอง
กลางกลางกลาง
ถ้าไม่จ่อยกูตรงไหน
ว่าอย่างไรองค์มหาราชา <laughs> ถ้าท่านไม่ยกลูกสาว <laughs> ถ้าท่านไม่ยกลูกสาว <laughs>
นั่งกลาง
ขอบใจ ไปนั่นต่อ กูปากมึงเนี่ย ถ้าท่านไม่ยกลูกสาวบ้านเมืองที่ราบคาบเป็นหน้ากรอง เรื่องนี้หม่อมฉันจะต้องคุยกับลูกกับเมียหม่อมฉันก่อนนะขอเวลาสักแป๊บนะยักษ์ไฉแข็ง เออนี่ เขียม แหมมึงแหมมึงแหมมึง
มึงถอยตลกแม่หล่อนี่ตายโหงเลย เอา มึงข่าวมังเหล่า พลัดกันยาง
กราบถวายบังคมก่อนเหยวพี่ค่ะ
หม่อมฉันคอยรับราชองค์การอยู่ เพคะ เสด็จพี่จะรับสั่งอะไรขอเชิญเลยเพ หม่อมฉันพร้อมที่รับราชองค์การอยู่แล้วเพ
<laughs> ว่าไม่เขียนมึงไงกูเขียนไหนนั่ง มึงพี่อย่างนี้
เย็ดซอย
เรื่องนี้หม่อมฉันต้องคุยกับลูกเองแล้ว
รู้กับแม่พบหน้ากัน
มึงอย่าหันมาแบบงูสิงเลยลูก
ว่ายังไงเหรอลูก ไหหยีของแม่เสด็จแม่เบคะ ไหหยีไม่ใช่ของแม่ของแม่นะขี้แอมของลูกสิคะไหหยี
จะจำทิ้งอันไหนนั่งที่กูแล้ว
ลูกรู้แล้วว่าเสด็จแม่จะปล่อยให้ลูกออกจากบ้านจากเมืองไปเสด็จแม่ ถ้าไหหยีต้องจากบ้านจากเมืองนี้ไปไหหยีจะอยู่กับใคร
เอา
จอมยักษ์นะมันจะรักไหหยีจริงหรือเปล่าไม่รู้เสด็จแม่โอ้
ตายปนีตาย
ช่วยไอ้หยีด้วยพี่น้องชาวป่าชาวบ้านค่ะช่วยไอ้หยีด้วยโอ้โอ้ ไอ้หยีไม่อยากจากบ้านจากเมืองไปโอ้โอ้ เสด็จแม่อย่าปล่อยไอ้หยีจากบ้านจากเมืองนี้ไปเลยโอ้
เอา นั่งนั่งปักเตียงเหรอ
โอ
ฮะนั่งนั่งปักเตียงเหรอ
้
เถียงไหนอ่ะ
ปักเตียงกับพี่อะไรล่ะกูเห็นควายชายไหนนังทำตี
จะก็กราบลาหรือปานากันหนึ่งนาฬิกากว่าลูกแกก็กราบลาพี่น้องแล้ว ปิดฝาประกาศในให้ไปกันด้วยนะครับพี่น้องแฟนที่เคารพครับขอที่ระทึกกลุ่มครองพี่น้อง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่